สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ ตอนนี้อาจารย์กิ่งฟ้าเปิดให้เช่าบูชานะคะสำหรับองค์เทพต่างๆค่ะ ซึ่งนำเข้ามาจากทางต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นประเทศอินเดีย แล้วก็ของไทยด้วยค่ะ ซึ่งทำพิธีอย่างถูกต้องแล้วก็คัดพลังงานมาโดยอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถไปติดตามได้ทั้งหมด 2 ที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram และ Line OA Line Official นะคะ ไม่มีตัวแทน อาจารย์จะแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description นะคะ สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็น special คลิปมาก ๆ ที่อาจารย์กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel เป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับคนทั้ง 7 วันนั่นเองนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ อาจารย์ขออนุญาตรวบยอดนะคะ เป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนนั่นเองนะคะ แต่อย่างที่บอกจริงๆอ่ะจากใจจริงเลยนะ ตัวอาจารย์อยากทำดวงทั้ง 12 ราศีมาก แต่หลาย ๆ ปัจจัยนะคะค่อนข้างไม่สะดวกนะคะ ก็เลยคิดว่าทำดวงทั้ง 7 วันจะดีกว่านะคะ เพราะว่า 1 อาจารย์ยุ่งมากนะคะ <laughs> ตอนนี้ทำหลากหลายอย่างมากนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้เปิดไปต้นคลิปนะคะ ว่าอาจารย์ได้ทำปล่อยเช่าองค์เทพนะคะ ที่อาจารย์คัดพลังงานมาเองทุกองค์นะคะ แล้วก็รวมถึง มีทั้งของไทยแล้วก็นำเข้ามาเองจากต่างประเทศอย่างเช่นอินเดียนะคะ องค์เทพหมายถึงว่าพระพิฆเนศเป็นต้นนะคะ เพราะอาจารย์นับถือพระพิฆเนศเพราะเนื่องจากตัวอาจารย์เองเป็นเด็กศิลปากรตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเราก็นับถือมาโดยตลอดเราใช้ไพ่พระพิฆเนศมาโดยตลอดนะคะ ก็เลยถึงเวลาอาจารย์ได้เขียน story เอาไว้เมื่อประมาณหลายสัปดาห์ก่อนนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ทั้งใน IG แล้วก็ Line OA นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะรับองค์เทพไปรบกวนเป็นอย่างสูงอ่านกติกาก่อนนะคะอาจารย์จะมี IG แยกสำหรับองค์เทพ แล้วก็ Line OA ที่แยกเอาไว้สำหรับองค์เทพโดยเฉพาะถ้าใครสนใจสามารถไปติดตามอ่านกติกากันก่อนได้นะคะถัดไปแล้วก็อาจารย์คิดว่าสุขภาพร่างกายของอาจารย์คาดว่าน่าจะไม่ไหว แต่ใจก็ยังอยากที่จะทำคลิป <laughs> ดวงครึ่งปีหลังให้กับทุกท่านอยู่เพื่อให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอยู่ดีนะคะ ก็เลยคิดว่าดวงทั้ง 7 วันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับทุกท่าน ฉะนั้นหวังไปอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะดูคลิปนี้เป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายแล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูง แล้วก็สุดท้ายนี้อาจารย์บอกเสมอว่าจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำและก็ความคิดของเราและสติของเราไม่ใช่คำทำนาย หรือว่าคำพูดของอาจารย์นะคะ แต่นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับชีวิตของคุณได้ แล้วก็นำมาปรับ adapt ต่างๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณ แล้วก็มีพลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะตอนนี้นะคะอาจารย์คิดว่าเพื่อไม่การเสียเวลาอาจารย์จะไปเริ่มในการทำนายให้กับทุกท่านกันเลยดีกว่าค่ะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะคะ เรามาดูดวงครึ่งปีหลัง 2565 ของคุณกันเลยดีกว่า ดูดวงโดยภาพรวมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ชาววันพฤหัสบดี Reflection Insight Decision Inner knowing King of Swords Eight of Wands The Emperor Knight of Cups Four of Swords The Hierophant Queen of Pentacles ดูโดยภาพรวมก่อนนะคะ อาจารย์มองว่ามีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องที่คุณต้องคิด คือจะบอกว่าคิดเยอะคิดมากได้ไหมก็เป็นได้นะคะ แต่อาจารย์ก็มองเป็นความเครียด เป็นความคิดเยอะคิดบ้างในทางที่ดีนะคะ มันอาจจะแปลว่าอยากที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีมากยิ่งขึ้น อยากที่จะปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วงนี้ต้องใช้ความคิดเยอะ ในครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยใช้ความคิดเยอะมากนะคะ แต่มันอาจจะแปลว่าสติปัญญาของคุณโลดแล่น มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี กล้าคิดกล้าทำมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะออกนอกกรอบมากยิ่งขึ้น แล้วรวมถึงคุณจะวางแผนชีวิตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้น คือครึ่งปีหลังนี้มันจะเป็นครึ่งปีหลังที่ว่า เฮ้ย ฉันจะวางแผนชีวิตของฉันยังไงให้มันแบบมันดีขึ้นกว่านี้ ฉันจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้ยังไงดี ฉันจะทำยังไงให้ฉันเองมีความสุขสบายมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีอนาคตที่สดใสมากขึ้นกว่านี้นะคะ มันจะเป็นอารมณ์นี้ที่มีอยู่ในความคิด แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าชาวพฤหัสบดีถ้าสมมติคุณยิ่งนั่งสมาธิ จริงๆการนั่งสมาธิเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ การเจริญสติก็ได้ ของหลวงปู่เทียนนะคะ คุณลองไปดูใน YouTube มีเยอะ ลองไปอ่านดูไปฟังดูนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการนั่งสมาธิตามปกติเดินจงกรมก็ยังได้เลย ทำยังไงก็ตามแต่ให้เหมือนดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา เพราะพลังงานขึ้นการนั่งสมาธิแล้วคุณจะได้ดีมากๆ เห็นไหม เป็นคำว่าเหมือนจิตสงบ จิตที่เป็นจิตขาวบริสุทธิ์ที่มันมีความสุขจากภายในจริงๆนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าคุณมีจิตที่สงบมากยิ่งขึ้นอ่ะ มันเหมือนกับว่าพลังงานด้านดีๆดึงเข้ามาหาตัวคุณไวมากแล้วดีมากๆ หนึ่งทำให้คุณมีความสุขแหละ คนใครจะทำใครทำใครได้อะแบบนี้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าอาจารย์พูดแล้วอาจารย์จะได้ ไม่ใช่คุณทำคุณได้เองนะคะ ฉะนั้นพลังงานมันก็เลยขึ้นว่าคุณมีความเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ แต่ต้องมีสติและมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆด้วย แล้วมันจะได้ดีควบคู่กัน นะคะ ฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณนั่งสมาธิบ้าง ถ้าไม่งั้นก็หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิ ฟังเพลงปรับสมาธิบ้าง หรือว่าเป็นคนที่เหมือนแบบ เคลียร์สภาวะด้านลบในแต่ละวันออกให้ได้อะค่ะ คืออย่าเอาอะไรมาเก็บไว้อยู่ในใจ มันทำให้คุณไม่มีความสุขหม่นหมอง แต่อาจารย์เข้าใจแหละ เพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นบางทีอาจจะมีเรื่องที่เราต้องคิดวิตกจริตอยู่บ้าง สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้อาจารย์แค่บอกเลยต้องมีสติค่ะนะคะไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองจริงๆจะบอกว่าหุยปล่อยวางพูดง่ายมากเลยค่ะอาจารย์ทำไมทำยากจังแต่ถ้าเราไม่เริ่มทำเลยมันยากยิ่งกว่านะคะฉะนั้นการปล่อยวางเป็นสิ่งที่อาจารย์มองว่าจำเป็นสำหรับเราบางทีฟังธรรมะบ้างก็ได้อาจารย์ชอบฟังมากนะบางทีมันเตือนสติเราอันไหนที่รู้สึกอยากฟังก็กดไปฟังคลิป YouTube อันนั้นอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายช่องที่เขาแบบมีพลังงานด้านดีๆเสพสื่อที่เป็นด้านบวกอาจารย์มองมันทำให้คุณมีความสุขโดยอัตโนมัติอะค่ะฉะนั้นทำสิ่งนั้นดีกว่าแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่า ช่วงนี้บางท่านอาจจะโดดเด่นในเรื่องคำว่าอสังหาบางท่านอาจจะเป็นนายหน้าขายที่หรือว่าคุณเองอาจจะแปลว่าขายที่ดินได้ปล่อยเช่าคอนโดปล่อยเช่าอะไรเงี้ยหรือว่าขายได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องวาทศิลป์การเจรจาหรือว่าการสื่อสารคุณก็เด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เด่นเรื่องการวางแผนชีวิตมีเรื่องต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องคิด เรื่องการตัดสินใจของชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะแปลว่าเอ๊ะฉันจะเดินทางไปทางไหนดีจะไปซ้ายไปขวาไปตรงกลางดีอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องถ้าคุณไตร่ตรองด้วยสติและปัญญานะคะถัดไปขึ้นดีมากตรงที่ว่า บางท่านอาจจะแปลว่ามีการพัฒนาในเรื่องสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นมีการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นหรือว่าช่วงนี้จะหาเงินเก่งมากยิ่งขึ้นแบบแผนในชีวิตของคุณดีมากยิ่งขึ้นฉะนั้นมันเป็นคำว่าดวงดีขึ้นหรือพลังงานด้านดีๆเข้ามามากๆฉะนั้นอาจารย์จะบอกเลยว่ายามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะถ้าอาจารย์พูดคำนี้มันแปลว่าพลังงานของคุณไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ต้องพักผ่อนให้เพียงพอบ้างนะคะแล้วก็พยายามเคลียร์สภาวะความเครียดของตัวเองออกให้ได้นะเรามาดูเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะเรื่องการทำงานบางท่านอาจจะแปลว่าเรื่องการทำงานของคุณน่ะ อาจจะไม่อยู่ติดกับที่หรือบางท่านอาจจะแปลว่าออกจากที่เดิมไปทำที่ใหม่ออกจากตำแหน่งเดิมทำตำแหน่งใหม่ จบจากโปรเจกต์เดิมทำโปรเจกต์ใหม่ ขยายกิจการทำอะไรให้มันดีมากยิ่งขึ้นมีการปรับพัฒนาอย่างเต็มที่เหมือนเต็มสูบเลยประมาณนี้ สิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือ คืออย่าปิดหูปิดตากับทุกอย่างคือจริงๆอะถ้าถามว่าปิดหูปิดตากับบางเรื่องได้บางทีบางครั้งเราแบบสมมตินะเราทำงานกับคนหมู่มากเราอาจจะมีไม่ชอบขี้หน้าคนนี้หรือว่าไม่ชอบการทำงานของอีกคนนี้มากเลยแต่เราต้องทำงานให้ได้กับเขาคือเราต้องใส่หัวโขนนิดนึงอะค่ะต้องพูดตรงๆเนาะหรือว่าเราเองอาจจะต้องแบบพยายามปรับตัวให้ได้กับทุกคนแล้วก็คุยกับเขาเฉพาะเรื่องงานคือทำเท่าที่เราไหวค่ะพลังงานขึ้นคำว่าปิดหูปิดตาแค่บางเรื่องแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยแต่ไม่ใช่ปิดกั้นตัวเองทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าอย่าอีโก้สูงจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะคือ คำว่าอีโก้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้คืออาจารย์จะบอกเลยว่า ใช้ยามจำเป็นแต่จริงๆไม่ควรจะใช้คือทุกคนมีหมดแหละค่ะอาจารย์ยังมีเลยบางทีมันก็มีบ้างศักดิ์ศรีฉันต้องอยู่อย่างนี้มันจะมีความคิดเป็นของตัวเองมากๆแต่ถ้า มันเพื่อคนหมู่มากอะเราเองก็ต้องปรับ adapt กันไปนะคะแต่อย่าทิ้งความเป็นตัวตนของเราเท่านั้นเองนะคะถัดไปที่อาจารย์เห็นคือบางท่านในเรื่องการทำงานช่วงนี้ทำงานมือเป็นระวิงยอมรับนะว่า มันจะต้องเหนื่อยหน่อยปาดเหงื่อหน่อยแต่ได้ดีฉะนั้นไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกค่ะเราเองก็เหนื่อยคุณเองก็เหนื่อยอาจารย์ยังเหนื่อยเราเหนื่อยกันด้วยกันนะคะเท่านั้นเองแต่ต้องบอกเลยว่าคุณจะเหนื่อยโดยที่ไม่เสียแรงเปล่าเพราะว่าการงานของคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการปรับพัฒนาขึ้นจริงๆแล้วก็อาจจะแปลว่ามีเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไขเยอะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีแบบมีคนเมตตาคุณเยอะมีคนค่อนข้างที่จะโอเคในสิ่งที่เราคิดหรือทำงานหรือว่า เขาเรียกว่าโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่ง แล้วก็มีแต่คนเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างดีมากๆในเรื่องการทำงานของคุณค่อนข้างไปได้ดีไปรอดมากๆเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงนะคะมากขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นอย่าขาดความมั่นใจอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองแค่นั้นเลยนะคะเรามาดูเรื่องการเรียนการเรียนมันแปลว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะไปเตรียมเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะถ้าเงินพร้อมศักยภาพ ความตั้งใจเราพกไปเต็มเต็มเปี่ยมมากๆประเทศเปิดหลายๆอย่างก็ไปได้นะคะถ้าจะไปต่อต่างประเทศแต่เรื่องการเรียนของคุณขอเตือนเลยนะว่าอย่าขี้เกียจเท่านั้นเองเพราะว่าบางทีบางครั้งเดี๋ยวคุณก็ขยันเดี๋ยวคุณก็ขี้เกียจเขาเรียกว่าทำตามอารมณ์จนเกินไป แล้วก็ต้องอ่านให้เยอะกว่านี้บางทีอาจจะต้องเสียเงินไปกับค่าเล่าเรียนบ้างเท่านั้นเองนะคะแต่โดยภาพรวมเรื่องการเรียนอาจจะแปลว่า ต้องทำหลายๆรอบถึงจะทำสำเร็จหรืออ่านซ้ำๆถึงจะมีโอกาสทำสำเร็จฉะนั้นพอบทสรุปไพ่ขึ้นแต่ Magician มันแปลว่าอะไรสำเร็จค่ะแต่แค่ว่าก่อนที่จะสำเร็จมันอาจจะแปลว่า คุณอาจจะออดๆแอดๆเหมือนกับว่าเดี๋ยวขี้เกียจเดี๋ยวขยันมันจะเหมือนกำลังสับสนอยู่ในตัวเองฉะนั้นจงมั่นใจแล้วสู้ต่อไปมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำฉะนั้นสู้เพื่อความภาคภูมิใจของเราหรือคนที่ส่งเราเรียนหรือเราส่งตัวเองเรียนก็คือสู้ๆนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าทำหลากหลายอย่างอาจจะแปลว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยฉะนั้นก็พยายามแบ่งเวลาให้ชัดเจนละกันเอามาดูเรื่องการเงิน การเงินของคุณนะคะบางทีก็เข้ามาเยอะแล้วก็บางทีก็ใช้เยอะมันจะเป็นคำว่ามามาหายหาย <laughs> อาจจะแปลว่าเข้ามาปุ๊บอีกแป๊บนึงแหมฉันอยากได้อันนี้ฉันต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ออกไปอีกแล้วมีเข้ามาเยอะแต่ก็ออกไปเยอะเหลือเกินนะคะ เนี่ยภายหลังขึ้นคำว่ากิเลสเยอะ อาจจะสั่ง CF ออนไลน์หรือสั่งของอะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่จำเป็นเลยแต่บางท่านอาจจะซื้อของมาสมมติของแบรนด์เนมปุ๊บปล่อยต่อได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นอารมณ์นี้ก็ได้คือมันเหมือนกับว่ามีโอกาสที่เงินมันจะหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆไม่ถึงขั้นเดือดร้อนค่ะเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ออกไปเยอะเหมือนกันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อันนี้ไม่ต้องเอาไปคิดมากหรือกลัวนะคะเพราะนี้มันทำนายในภาพรวมว่าบางท่านอาจจะหมดเงินไปกับงานสีดำหรือว่าอาจจะแปลว่าหมดไปกับสิ่งที่เรียกว่า ทำให้ตัวเองดูดีศัลยกรรมอะไรก็ได้นะคะเป็นการแบบหมดไปกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเต็มใจที่จะหมดแต่ถามว่าจำเป็นไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็หมดไปกับเรื่องการเข้าสังคม เยอะเหมือนกันหมดไปกับเรื่องของกินของบริโภคเข้าสังคมอะไรเงี้ยอาจจะมีหมดไปกับอารมณ์นี้ได้ด้วยแต่ถามว่าการเงินพอสุดท้ายแล้วมันแปลว่า คุณเหนื่อยก่อนที่จะได้เงินตรงจุดนี้มาฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสู้ๆนะคะอาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณคุณทำได้อยู่แล้ว ถัดไปในเรื่องความรักนะคะขอดูนิดนึงสำหรับคนโสด มันมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาดูแลหัวใจมันอาจจะแปลว่ามีเข้ามาแล้วออกไปแล้วก็มีเข้ามาอีกมันจะเป็นอารมณ์ว่าอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนมีคนที่อยากจะดูแล take care คุณนะคะมีโอกาสสูงมากที่จะมีคนเข้ามานะคะแล้วก็เนี่ยเป็นหนึ่งนี่เห็นไหมมีผู้ชายนี่พระอาทิตย์นะคะเขาบอกนี่ใช่ไหมพระอาทิตย์ ใช่ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขออภัยค่ะนี่ฮะมีเป็นหนึ่งว่ามีผู้ชายถือดอกไม้ช่อหนึ่งมาให้เราจริงๆแล้วก็อาจจะแปลว่ามีคนถูกตาต้องใจเข้ามาเป็นคนที่มีอำนาจบารมีไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามแต่บางท่านถ้าเป็นกลุ่ม LGBTQ ก็มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักนะอาจจะเจอคนที่รู้สึกถูกตาต้องใจแล้วก็มาดูแลซึ่งกันและกันได้เพราะพลังงานจริงๆคือคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ เข้ามาไวแต่บางคนอาจจะออกไปไวแต่มันก็จะมีอีกคนนึงเข้ามาดูใจคือเราอาจจะเข้าไปจีบเขาก็ได้นะหรือเขามาจีบเราหรือว่าอาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนจริงๆพลังงานลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคำว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนหรืออาจจะแปลได้เหมือนกันว่า คุณทั้งสองคนน่ะอาจจะมีความรู้จักกันมาก่อนอยู่หน้านี้แล้วก็ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นมิตรภาพกันมาก่อนแล้วก็มาดูแลกันประหนึ่งว่าเป็นคนในครอบครัวกันเลยเนี่ยมันมีโอกาสเจอคนแบบนี้สูงมากๆนะคะฉะนั้นก็ดูคนดีๆนะคะอย่ารีบร้อนด่วนตัดสินใจละกันสำหรับบางคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนไพ่ขึ้นคำว่าเราสองสามคนหรืออาจจะแปลว่าต้องระวังนิดนึงไพ่ขึ้นคำว่าคนน่ากลัวกว่าผีเนี่ยไพ่ขึ้นคำว่าคนน่ากลัวกว่าผีคือมันแปลว่าอะไรคนที่ไม่จริงใจเนี่ยอาจจะแปลว่าทำให้เรารู้มากยิ่งขึ้นว่าเราไม่ควรจะไปต่อกับเขาคือต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นรักเผื่อเลือกอยู่หรือว่ามันอาจจะแปลว่าเราต้องหยุดคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ต้องไปต่อกับอีกใครเหมือนเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นชัดเจนมากว่าเราก่อนที่จะเจอคนที่ดีเราอาจจะเจอคนที่มันไม่ดีเนี่ยไพ่ขึ้นคำว่าเนี่ยประหนึ่งว่าเด็กคนนี้ กำลังที่จะ เลือกคนที่เป็นเทวดาแต่ถ้าไปกับซาตานก็แย่เลยมันแปลว่าก่อนที่เราจะเจอคนที่ดีเราอาจจะต้องเจอคนที่เป็นบททดสอบให้กับเราก่อนนะคะแต่นี่เป็นสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนอาจจะแปลว่าเราอาจจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ก่อนนะคะดีว่าเรายังไม่คบกันยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ประมาณนี้นะคะแต่ก็ดูคนนานๆนิดนึงแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วคนที่มีแฟนช่วงนี้หันหน้ามาคุยกันหน่อยนะคะเพราะว่าบางทีหันหลังคุยกัน นะคะหรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจอะไรบางอย่างกันหรือเปล่าเราไม่คอมพูดคุยกันหรือเปล่าแต่ถ้า ออกมาพัก ไม่ต่อสู้กันออกมาพักก่อนเดินหนีออกจากกันก่อน ถ้าอารมณ์คลายแล้วค่อยมาคุยกันอันนี้พอว่าโอเคเพราะว่าช่วงนี้พลังงานของคุณนะต้องระวังเรื่องปากเสียงนิดนึงนะคะแต่ถึงขั้นเลิกลาไหมอาจารย์มองว่ายังไม่เลิกลาหรอกค่ะแต่แค่ว่ามันอาจจะมีเรื่องที่เข้าใจกันผิดไม่เข้าใจกันหรือว่า มีเรื่องที่คุณควรที่จะคุยกันมากกว่านี้ค่ะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็คือไพ่ก็ขึ้นสบายๆง่ายๆไปเรื่อยๆค่ะความสัมพันธ์นี้ถือว่าโอเคสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นไม่ได้ขึ้นมีอะไรที่มันไม่ดีนะคะเรื่องสุขภาพจริงๆสุขภาพดีขึ้นหรือว่าดีด้วยซ้ำไปนี่เห็นไหมมีบันหนึ่งคนกดไลค์นี่ นี่สุขภาพดีขึ้นหรือถ้าเป็นโรคที่พอยังรักษาหายได้ค่ะก็อาการดีขึ้นฟื้นตัวมากขึ้นแต่ถ้าจะเป็นคือจะเป็นโรคทั่วๆไปค่ะปวดข้ออะไรเงี้ยมันจะเป็นโรคที่แบบพอรักษาได้หรือว่าเป็นโรคที่เกิดจากกรรมกรรมคือพฤติกรรมที่เรากระทำบางคนแพ้ฝุ่นแต่เราไม่ทำความสะอาดฝุ่นก็ไม่ได้อะไรเงี้ยบางคนอาจจะรู้ว่าตัวเองชอบปวดคอบ่าไหล่ก็ไปนั่งนานๆอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าสังคมก้มหน้าเล่นมือถืออะไรเงี้ยก็คือต้องดูตัวเราเองด้วยว่าเราไหวหรือไม่ไหวตรงจุดไหนนะคะแล้วก็ระวังพวกการแพ้อาหารอะไรเงี้ยต่างๆคือเราต้องตรวจดูพฤติกรรมของตัวเราเอง ต่างๆด้วยละกันอย่างมีสตินะคะ เรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่แบบดีมากๆกับเราอย่าลืมว่ากตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญแต่อาจารย์เข้าใจนะคะว่าโลกเรามันมี2มุมมองอยู่แล้วมีทั้งมุมแบบ dark มากๆกับมุมที่สว่างมากๆนะคะอาจารย์ก็เลยบอกว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอาจารย์มีแค่หน้าที่บอกเฉยๆนะคะว่าทำบุญกับพระในบ้านก่อนเท่านั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านเรามาดูกันดีกว่าจริงๆทำบุญทำกับอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องตามที่อาจารย์พูดนะแนะนำนะคะทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าเด็กพิการตาบอดเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสเน้นทำกับคนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรือมูลนิธิช้างก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคสิ่งของคือพลังงานขึ้นคล้ายๆเป็นของแบบของล้ำค่าของมีค่าที่ยังใช้งานต่อได้ที่จะพอบริจาคให้กับคนอื่นได้โดยที่เรารู้สึกว่าไม่เสียดายอยากจะช่วยเหลืออย่างเช่นเสื้อผ้าที่ยังดีๆอยู่แต่เราไม่ใส่แล้วหรือบางคนใส่ไม่ได้อาจารย์เป็นบ่อยมากว่าขับแล้วจ้าเราก็ส่งต่อให้กับคนยากไร้หรือคนที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการบริจาคมีหลากหลายที่มากค่ะที่คุณสามารถบริจาคเสื้อผ้าได้นะคะแต่ดูแหล่งที่ไว้ใจได้นิดนึงด้วยละกัน ถัดไป การสวดมนต์นั่งสมาธิทำบ้างจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นพฤหัสบดีเนี่ยนั่งสมาธิคือมันจะดีสำหรับตัวคุณมาก แต่ถ้าบางคนแบบไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิฟังเพลงปรับสมาธิบ้างวาดรูปวาดเขียน Social detox บ้างก็คือละจากสื่อโซเชียลอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยอยู่กับน้องหมาน้องแมวคือหา way ที่ทำรู้สึกว่าให้ตัวเองเกิดสมาธิบางคนถัก knitting ทำงานฝีมือหา way ของตัวเองนะคะแล้วคุณจะมีความสุขเองนะคะก็ไม่มีอะไรจะต้องเตือนมากมายและอาจารย์ก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้นะคะขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ